ไม่ว่าลูกมีพฤติกรรมอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันไม่เหมาะสม ไม่เป็นสิ่งที่สมควรจะทำนะคะ ครูอยากฝากไว้นิดนึงค่ะว่าพฤติกรรมของลูกก็คือการแสดงการสื่อสารของเขานะคะ ให้ฟังว่าลูกกำลังสื่อสารอะไรนะ เวลาที่ลูกร้องดิ้นแงกแงกแงกอยู่บนพื้นเนี่ยเขากำลังต้องการอะไรนะคะ แล้วเราจะตอบสนองเขาถูก แล้วพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยจะค่อยๆลดลง บางคนบอกว่าอ่ะถ้าเกิดลูกร้องดิ้นอยากได้ของอย่างนี้หนูก็ต้องซื้อของให้ตลอดไหมคะ ความจริงไม่ใช่ ความจริงก็คือลูกอยากได้ของ แต่ของนั้นอาจจะมีแล้ว อาจจะมีเยอะแล้ว อาจจะเพิ่งซื้อไปใดๆก็ตาม คุณไม่อยากให้ลูกได้ของสิ่งนั้น แต่แทนที่คุณจะบอกว่าไม่ได้นะลูกเรามีแล้วนะคะ ไม่เอาลูกไม่ได้แม่ไม่มีเงิน พอเมื่อไหร่ที่คุณพูดว่าไม่ได้เนี่ย ใจของลูกเนี่ยก็จะเสียแหละเพราะว่าอะไร เพราะเขาอยากได้ เขาไม่รู้หรอกว่าเขาเคยมีแล้ว เขารู้แค่ว่าณตอนนี้เขาอยากได้ แต่พอคุณแม่พูดแบบนี้ปุ๊บ เขารู้สึกว่ามันหมดหนทาง เพราะนั้นคนที่หมดหนทางเขาก็จะสู้ต่อให้เขาได้มา การสู้ของเขาก็คือเป็นไงคะ ร้องดังขึ้น ดิ้นมากขึ้นนะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะรีบให้เหตุผลมากอีกเพื่อหวังให้ลูกสงบ แต่จริงๆลูกจะไม่สงบนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาต้องต่อสู้ให้ชนะกับคุณพ่อคุณแม่ วิธีการง่ายๆที่จะทำให้เขาสงบลงได้เร็วก็คือ โอ้แม่รู้ลูกว่าหนูอยากได้ แม่รู้ โอ้หนูอยากได้มากเลยเนาะ ใช่ ตุ๊กตาตัวนี้หนูอยากได้สุดๆเลย แม่รู้ว่าหนูอยากได้ เราจะพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แต่ยังจะไม่บอกว่าแต่แม่ไม่ให้นะนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแสดงความเข้าใจกับเขาไปก่อน ว่ารู้นะว่าอยากได้ รู้นะว่าต้องการนะคะ แต่ในใจแม่ก็คือ แต่แม่ไม่ให้ แต่สิ่งที่ทำตอนนั้นได้ก็คือการทำงานอารมณ์ก็คือปลอบไปค่ะว่าแม่รู้ว่าอยากได้นะ แม่เข้าใจก็พูดไปเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องบอกว่าไม่ได้นะ ไม่ได้นะคะ จะยิ่งทำให้ลูกร้องไห้งอแงมากขึ้น ต่อมานะคะ เวลาที่ลูกมีพฤติกรรมอะไรก็ตามที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ชอบนะ ครูแนนอยากให้ลองคิดดูค่ะว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้นลูกถึงมีพฤติกรรมเหล่านี้ ถ้าทำความเข้าใจเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นได้เนี่ย จะสามารถทำให้เข้าใจลูกและจะช่วยลูกจัดการพฤติกรรมณตอนนี้ได้นะคะ อย่างที่บอกเช่นเขาร้องไห้อยากได้ของนะคะ ความรู้สึกเขาคืออยากได้ แทนที่จะไปพูดว่าไม่ได้นะลูกหรืออะไรก็ตามให้คุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนใหม่มาเป็น รู้ลูกโอเคหนูอยากได้เข้าใจจ้ะโอเคเข้าใจว่าอยากได้ปลอบกันไปอย่างนั้นแหละค่ะจนกว่าจะสงบนะคะลองทำดูนะคะ